QuickServ Unpack วันนี้พบกับ Synology ดี เอส หนึ่งห้าสองสอง Plus ภายในกล่องที่ให้มามีกุญแจ น็อต คู่มือ สาย เอ ซี Power สาย แลน อะแดปเตอร์ ด้านหน้าตัวเครื่องนะคะ มีถาด drive ช่องเสียบล็อกถาด drive ไฟแสดงสถานะ พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง ปุ่ม Power ด้านหลังมีพัดลมระบายอากาศ พอร์ต eSATA พอร์ต ดี ซี in พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า สล็อตสำหรับอัปเกรดเครือข่าย ปุ่ม Reset Kensington Lock และด้านใต้ตัวเครื่องนะคะ มีช่องใส่ เอ็ม ดอท ทู และพบกับ Unpack สินค้าครั้งถัดไป ขอบคุณค่ะ